สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตเปิดมาหลังจากปีใหม่เปิดมาได้ สี่ วัน อาการก็ยังทรงๆตัวอยู่นะครับก่อนจะไปส่องหุ้นที่จะเป็นหุ้นการบ้านเราก็พากันไปอัปเดตเซ็ตกันก่อน เซ็ตปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าหก จุดปิดติดลบ หกจุดหกสาม จุดคิดเป็นติดลบไป ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ โดยมีต่างชาติซื้อมา สองถึงสาม วันวันสุดท้ายเทขายลงมา สามพันเก้าสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ส่วนอีก สาม กลุ่มก็พากันซื้อครับกองทุนซื้อไป แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทโบรกเกอร์ซื้อ สามร้อยสี่สิบสองจุดห้าสาม ล้านบาทส่วนรายย่อยก็ซื้อเยอะเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองจุดสี่เก้า ล้านบาทปิดตลาดซื้อขายเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วอลลุ่มซื้อขายก็ค่อนข้างเยอะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสอง ล้านบาทการซื้อขายที่น่าสนใจก็ไปดูที่ twenty Top Loss ครับ twenty Top Loss นี่ตัวที่สูญเสียมากๆก็คือหุ้น เอส ซี แอล ติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นก็ขึ้นไปทำ all time high ครับจากนั้นก็ม้วนตัวพักลงมาปิดที่ราคา สองบาทสิบสี่ สตางค์เช่นเดียวกับหุ้น ที เอช บริษัทตงหัวปิดติดลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนนอกนั้นก็ปิดติดลบไล่กันลงมาตั้งแต่ แปดเปอร์เซ็นต์ จนถึง สี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะกลุ่ม leasing ขึ้นไปได้แค่วันเดียวก็ม้วนกลับลงมาอีกแล้วในต้นสัปดาห์หลังจากหยุดพักปีใหม่สถานการณ์ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นการเทรดหุ้นการลงทุนในหุ้นนี้ก็ต้องมีความระมัดระวัง Market Makers ก็ทำการบ้านมาดีนักเทรดนักลงทุนก็ต้องเพิ่มความเอาใจใส่นะครับอย่าไปเทรดตามกราฟอย่างเดียวต้องดูพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวด้วยดูข้อมูลพื้นฐานของหุ้นหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นปั่นหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีไม่ดีต้องดูข้อมูลตรงนี้เป็นหลักส่วนราคาที่สวิงขึ้นสวิงลงในแต่ละวันเนี่ยมันก็เป็นอิทธิพลหลายอย่างประกอบกันที่สำคัญที่สุดก็คือ Market Maker หุ้นบางตัวก็ไม่ได้มีพื้นฐานไม่ได้มีผลงานโดดเด่นอะไรแต่ทำราคาสูงขึ้นไปก็เป็นการเล่นเทรดเก็งกำไรครับบางทีทำท่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเผลอแป๊บเดียวถูกตบร่วงลงมาอีกพูดถึงหุ้น เอส ซี แอล ก็ดูธุรกิจนะครับธุรกิจก็ดีหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่ก็จะมีหุ้นซังโกะและก็หุ้น เอส เอ เอฟ ทั้งสามตัวนี้ก็มีส่วนในการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ก็เป็นไปตามเทรนด์ของหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการที่จีนจะเข้ามาปักฐานผลิตรถยนต์ อี วี ก็คอยจับตากันดูต่อไปนะครับหุ้นในกลุ่มนี้ก็กำลังอยู่ในขาขึ้นค่อยๆกลับตัวมาทีละนิดหุ้นที่ติด twenty Top Gain ทำราคา ceiling ก็มีอยู่สองตัวครับตัวแรกคือหุ้น Plus ตัวที่สองคือหุ้น ITTHI หุ้นตัวที่สามซึ่งดีดขึ้นมาค่อนข้างจะแรงก็คือ ที พี แอล ตัวนี้ทำเกี่ยวกับโลจิสติกประเภท Express ขนส่งพัสดุก็อยู่ในธุรกิจที่มีคู่แข่งเยอะนะครับ หลายบริษัทเลยที่สำคัญก็คือหุ้นเคอรี่แล้วก็หุ้นอีกหลายตัวครับที่อยู่นอกตลาด มีการแข่งขันสูงหุ้น เอส เอ เอฟ ก็เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับ เป็นหุ้นที่อยู่ในขาลงมานาน เมื่อวานนี้ดีดขึ้นมาเยอะ ดีดขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้นมา สิบสอง ช่อง ปิดที่ราคา หนึ่ง บาทกับ หนึ่ง สตางค์ หุ้น Plus นี่ทำอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะมีจุดเด่นเรื่องการตกแต่งภายใน หุ้น เอส เค ก็อสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะครับ หุ้น เอส อี สยามอีสร่วงลงมาเป็นหุ้นต่ำบาทก็นานแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ก็ทำราคาดีดขึ้นมา เจ็ด ช่อง ปิดที่ราคา เก้าสิบเจ็ด สตางค์ ก็มีลุ้นที่จะขึ้นไปอยู่ในโซน หนึ่ง บาทอีกครั้ง หุ้น Dexon นี่ก็ขึ้นมาแรงครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายหุ้น ซี เอช ตัวนี้ก็เป็นหุ้นเก่าแก่ เริ่มธุรกิจมาจากโรงงานน้ำปลา ตอนนี้ขยายธุรกิจ Go Inter แล้ว ชื่อหุ้นไม่ค่อยคุ้นนะครับ ก็เป็นชื่อภาษาจีน บริษัทชินห้วย ก็เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับหุ้นที่ติด Most Active ถึงแม้ว่าเมื่อวันศุกร์จะปิดติดลบไปก็ตาม แต่ก็มีการกลับตัวแล้ว คือหุ้น เอ โอ ที Advance กับ ซี พี ออล เมื่อวันศุกร์ก็ติดลบเหมือนกัน เช่นเดียวกับ Delta Hana และ เค ซี อี กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์โดนเทขาย ส่วนหุ้นตัวเล็กๆ ซี เซ็ต ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน เอส เอ็ม ที ก็ลงไปกองที่ราคาในแนวรับต่ำๆ ส่วนกลุ่มแบงก์ก็ร่วงลงไปวันเดียว วันศุกร์ดีดกลับขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็น K-Bank บี บี แอล และ เอส ซี บี รวมถึง เค ที บี ด้วย ส่วน เอ ดับเบิลยู ซี ก็พุ่งมารุนแรงตลอดสัปดาห์ ราคาขึ้นไปยืนที่ สี่บาท สิบสี่ สตางค์ ส่วนหุ้นโรงไฟฟ้าก็ปิดในแดนลบหลายตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กัฟ บีกริม เอส ซี จี พี จี พี เอส ซี Volume Alert ที่น่าสนใจก็จะมีหุ้น โนวา หุ้น ซี เอช ก็ติดกลุ่ม Volume Alert เช่นเดียวกัน หุ้น G Able ก็กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว หุ้นไมโครถึงแม้จะปิดราคาที่สูงขึ้น แต่ว่ากราฟก็ปิดเป็นแท่งแดงนะครับ ส่วนหุ้นที่ติด Impact ในเชิงบวกที่น่าสนใจก็คือหุ้น ดี ไอ เอฟ หุ้น ดิฟ แล้วก็ Just If สองตัวนี้หลายคนก็เป็นกังวล แต่เห็นราคาดีดขึ้นมาแบบนี้ก็คลายความกังวลไปได้ ใครที่ไม่กลัวก็ลงไปช้อนซื้อราคาต่ำๆ ตอนนี้ก็สบายแล้ว ได้ทั้ง Capital Gain และก็ Dividend Yield หุ้น เอส ซี บี ยังยืนที่ราคาเกินกว่าหนึ่งร้อยบาท ใครไปช้อนซื้อตอนที่ร่วงต่ำร้อยบาทก็ได้กำไรแล้ว สรุปแล้วเซ็ตมีมูลค่าซื้อขายรวมเกินกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนี่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี แต่ที่ไม่ค่อยสวยก็คือต่างชาติซื้ออยู่ สอง วัน แล้วก็สุดท้ายก็มาเทขายเมื่อวันศุกร์ เดี๋ยววันนี้ก็ค่อยๆหาหุ้นทำการบ้านกันนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่อยู่ใน twenty Top Gain ไม่ต้องรีบร้อนครับ ช้าๆ ชัดๆ วางแผนให้ดีพักเหนื่อยหายเมื่อยหายเพลียก็จะพาเพื่อนๆเทรดเดอร์และนักลงทุนไปส่องหุ้นตัวต่อไปนะครับ หุ้นการบ้าน เราไปต่อกันด้วยหุ้น ITTHI หุ้น ITTHI เมื่อวานก็ทำราคา ceiling ครับ ก็ไม่ใช่เมื่อวานสิ ก็เป็นวันศุกร์ปิดด้วย ceiling เหมือนกับหุ้น Plus ไปดูที่แอปสตรีมมิ่งนะครับ หุ้น ITTHI ทำราคา low ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ปิด ceiling ที่ราคาสองบาทสามสิบสี่สตางค์ส่วนหน้าตากราฟก็ดูกราฟใน Time Frame Week ราคาหุ้นทำ high สูงสุดที่ห้าบาทเก้าสิบสตางค์ก็เป็นราคา all time high ส่วนราคาที่ลงมาปรับฐานต่ำสุดก็อยู่ที่หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ที่สองบาทสามสิบสี่สตางค์กราฟใน Time Frame Week นี่ก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียวห้าแท่งซ้อนเลยนะครับ หุ้น ITTHI กลับตัวแล้วแน่นอนกลับเป็นขาขึ้น ย้อนกลับไปดูหุ้น ITTHI นะครับ ไปดูตั้งแต่เริ่มแรกเลย เคยเข้าไปส่องหุ้น ITTHI ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนั้นก็เป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ เข้าตลาดมาซิงซิงเลย หุ้น ITTHI ชื่อเต็มๆก็คือบริษัท ITTHI ไนซ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หุ้นถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มของสินค้าอุปโภคบริโภคในตลาด เอ็ม เอ ไอ จัดจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่าง และอุปกรณ์ประเภท ไอ อี ที รวมทั้งผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ มีมูลค่าตามราคาตลาดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เข้าตลาดวันแรกวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ามาด้วยราคา ไอ พี โอ สาม บาท ราคาพา ห้าสิบ สตางค์ เปิดเทรดวันแรกก็ทำราคาเหนือจองขึ้นไปเยอะเลยนะครับ แต่ก็ปิดราคาลงมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คนที่ได้หุ้น ไอ พี โอ ไปก็ขายทำกำไรไปหมดแล้วล่ะครับ ในวันถัดมาก็ลงมาปรับฐานต่ำที่สุดอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ทำราคาต่ำกว่าราคา ไอ พี โอ แต่อีก สอง วันถัดมาก็ทำราคาขึ้นไปถึง สามบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาก็ขึ้นไปอยู่เหนือจองอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลของกราฟก็ยังมีไม่กี่แท่ง ยังดูแนวโน้มไม่ออกนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปร่วมตะลุมบอลกับเขา จบวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นลงมายืนที่ราคา สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ ในขณะนั้นก็ดูข้อมูลจาก ไอ พี โอ Corner ก็เป็นอินโฟกราฟิกของ Thai InfoQuest จุดสำคัญของหุ้น ITTHI ก็อยู่ที่ข้อมูลก่อน ไอ พี โอ นี่แหละครับ ข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่เราจะเปรียบเทียบกับหุ้นในกลุ่มเดียวกัน ก็เข้าไปดู ปรากฏว่ามีการเอาไปเปรียบเทียบกับหุ้น ที เอ็ม ไอ กับหุ้น แอล แอนด์ อี ซึ่งทำธุรกิจคล้ายกัน หุ้น ที เอ็ม ไอ ป๋าเนตรเทรดหุ้นก็เพิ่งจะอัพคลิปวิดีโอไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่าง แต่หุ้น ที เอ็ม ไอ นี่เข้าตลาดมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็น สิบ ปี ส่วนหุ้น ITTHI นี่เพิ่งจะเข้ามาเป็น ไอ พี โอ น้องใหม่ การจะเทรด การจะลงทุนในหุ้นแต่ละตัวก็ควรจะดูหุ้นตัวอื่นๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยนะครับ ก็จะได้มีตัวเปรียบเทียบ สำหรับหุ้น ITTHI นี่ก็จะมีผู้ถือหุ้นรายย่อย สามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คน ก็จะมี free float อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเมษายนก็ไม่ได้เข้าไปดูหุ้น ITTHI อีกเลย มาดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้น ITTHI ก็ลงมาปรับฐานทำราคา sideway ยืนอยู่เหนือราคา หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ ซึ่งเป็นราคาฐานของรอบหุ้น หุ้นทำราคาหลุด low แล้ว low ตรงนี้ก็กลายเป็นแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ ราคาเมื่อ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ITTHI อยู่ที่ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แท่งเทียนสุดท้ายในวันนั้น ราคาหุ้นเปิดที่ หนึ่งบาทหกสิบสาม สตางค์ ทำราคาไฮที่ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็ย่อตัวลงมาปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ รูปทรงกราฟก็ดูเหมือนกำลังจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน แต่แรงคงยังไม่พอนะครับ เพราะว่าสังเกตดูจากแท่งนี้ แท่งเขียวที่ปิดด้วย Invert Hammer เคยทำราคาขึ้นไปชนแนวต้านที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ ครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่ผ่านก็ลงมาทำไซด์เวย์ ก็ยังไม่ค่อยน่าจะเข้าไปเทรด หรือเข้าไปลงทุน เพราะยังไม่แน่ใจว่าราคามันจะหลุดโลที่ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์หรือไม่ ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งเข้าเล่น อย่าเพิ่งเข้าไปลงทุน สไตล์ป๋าเนตรเทรดหุ้นก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเข้าซื้อหุ้นแล้วต้องได้เปรียบในเรื่องของราคา จนมาวันศุกร์นี่แหละครับ ราคาหุ้น ITTHI ทำราคาขึ้นมาปิดที่ ceiling ตามข่าวล่าสุดที่ไปเสาะหาก็มีข่าวว่าผู้บริหารของบริษัท โดยเฉพาะนายธนเศรษฐ์อัครบุญญาพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท ITTHI ไนซ์ คอร์ปอเรชั่น ก็ยังเปิดเผยกับสำนักข่าว InfoQuest ว่าไม่ทราบสาเหตุที่ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นอย่างมากในวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่มองว่านักลงทุนอาจคาดหวังว่าผลประกอบการของบริษัทจะเติบโตต่อเนื่องตามยอดส่งมอบงาน โดยเฉพาะในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทยังมั่นใจว่าผลประกอบการโดยเฉพาะกำไรสุทธิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เติบโตขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากไตรมาสที่ สาม กำไรเติบโตไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเบื้องต้นไตรมาสที่ สี่ ยังเติบโตต่อเนื่องในระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รายได้ทั้งปี สอ องพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าอยู่ที่ระดับ สี่ร้อย ล้านบาท สูงขึ้นมากจากปีก่อนที่มีรายได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท ก็น่าจะเป็นไปตามข่าวนี้แหละครับ หุ้นดีมี story ราคาก็จะพุ่งสูงขึ้น แต่ยังไงก็ตามเราก็ไปดูข้อมูลพื้นฐาน ดูกราฟแล้วอย่างเดียวไม่พอครับ ไปดูข้อมูลพื้นฐานข้อมูลของบริษัท ปัจจุบันหุ้น ITTHI มีค่า พี อี สิบสี่จุดสองสาม พี อี ก็ไม่แพงนะครับ ตอนที่เข้ามาเป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่นี่มี พี อี อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามเจ็ด แล้วก็มี พี อี หลังจาก ไอ พี โอ แล้วอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสามศูนย์ แต่ปัจจุบัน พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดสองสาม ก็ถือว่า พี อี ลดลง ราคาไม่แพงครับ พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่สูงกว่ามูลค่าทางบัญชี หนึ่ง เท่าเศษๆ การปันผลยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ ปีแรกยังไม่จ่ายปันผล อาร์ โอ เอ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี เจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio ศูนย์จุดสองเก้า อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์แปด เบต้าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี นี่อยู่ในพิกัดที่ค่อนข้างสวยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหุ้น Growth Stock ได้หรือเปล่า กำไรต่อหุ้นก็ทำได้ดีพอใช้ครับ ส่วน ดี อี Ratio แสดงให้เห็นว่าบริษัทยังมีหนี้เป็นจำนวนน้อยมาก ภาพโดยรวมของหุ้น ITTHI เป็นหุ้นดีครับ ก็รอดูว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีการจ่ายปันผลหรือไม่ อินโฟกราฟิกเกี่ยวกับงบผลประกอบการ งบการเงินของไตรมาสที่ สาม เทียบกับไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการที่บริษัทมีกำไร สี่ ล้าน ไตรมาสที่ สาม ของปี หกหกกำไร สิบเอ็ด ล้าน ก็เท่ากับว่ากำไรเพิ่มขึ้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ กำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ รวม เก้า เดือนแรกของปี หกหก กำไรเพิ่มขึ้น แปดสิบสองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นจุดนี้แหละครับ ไตรมาสที่ สาม กำไรตั้งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ กำไร เก้า เดือนก็เฉียดเฉียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าหุ้นกำลังดีผลประกอบการดี แล้วก็น่าจะดีต่อเนื่องในไตรมาสที่ สี่ ก็คอยดูกันต่อไปครับ ราคาปัจจุบัน ราคาหุ้นแพงกว่ามูลค่าจริง หนึ่งจุดสองห้า เท่า ราคามูลค่าจริงอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ดูตามกราฟ หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ก็อยู่เหนือราคาฐานของหุ้นในรอบนี้ขึ้นไปอีก เจ็ด ช่องเท่านั้นเอง เพราะว่าราคาฐานอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ งบในไตรมาสที่ หนึ่ง นะครับ ประกาศเมื่อ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาหุ้นในขณะนั้นอยู่ที่ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ หลังจากมี dilution effect นิดหน่อย ราคาก็ปรับลงมายืนอยู่ที่ สองบาทสิบ สตางค์ แล้วก็ rebound เด้งขึ้นไป ชนแนวต้านที่ สองบาทหกสิบแปด สตางค์ จากนั้นก็ลงมาปรับฐาน มาหลุด low บริเวณ สอง บาท แล้วก็หลุด หนึ่งบาทหกสิบ ร่วงลงมาถึง หนึ่งบาทห้าสิบ ซึ่งบริเวณนี้ก็อยู่ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ สอง ประกาศเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นก็มีการ rebound เด้งขึ้นไป ไปชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ถึง หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์แต่ก็ไม่ผ่านครับ กลับลงมาทำราคาหลุด low หลุด หนึ่งบาทห้าสิบ หลุด หนึ่งบาทสี่สิบ หลุดลงมาเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์พอถึง หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์เนี่ยก็ตรงกับการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สามพอดี ประกาศงบการเงินเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ทำราคา sideway ราคาก็ค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นเป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนช่วงหยุดยาวปีใหม่ก็มาพักตัวที่ราคา หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ จากนั้นขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาก็ไต่ระดับขึ้นมา โดยเฉพาะวันพฤหัสนี่พุ่งออกจากราคา หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ขึ้นไปทะลุแนวต้านแรก ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ส่วนแท่งเมื่อวันศุกร์ราคาหุ้นเปิดแก็บกระโดดขึ้นไปเลยครับ แล้วก็มาปิดราคา ceiling สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ ก็แสดงว่าหุ้น ITTHI ITTHI ไนซ์ คอร์ปอเรชั่นก็ร้อนแรงไม่เบานะครับ กลับตัวเป็นขาขึ้นแน่นอนแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันว่าเปิด gap ครั้งแรกแล้วเนี่ย วันจันทร์จะเปิด gap แล้วก็วิ่งขึ้นไปชนแนวต้านแรกได้หรือเปล่า แนวต้านแรกนี่ก็จะอยู่ที่ สองบาทหกสิบแปด สตางค์ ถ้าหุ้นร้อนแรง ราคา ceiling ก็จะอยู่ที่บริเวณ สามบาทกับสี่ สตางค์ บริเวณระนาบนี้แหละครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าดูพื้นฐานของหุ้น ITTHI แล้วเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ บรรยากาศของตลาดต่างชาติก็ซื้อซื้อขายขาย ซื้อมาขายไป ก็ต้องดูว่า Market Makers ในวันจันทร์จะพิจารณายังไง ก็ให้แนวรับไว้ตามตำราครับ แนวรับก็จะอยู่ที่แนว gap gap ด้านล่างก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าหุ้นไม่ไปก็อย่าหลุดลงมาที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แต่โดยปกติไม่น่าจะพักลึก น่าจะพักตัวประมาณไม่ต่ำกว่าครึ่งแท่งเขียวบริเวณนี้ แต่ถ้าหุ้นเปิดโดดก็อาจจะโดดขึ้นไม่ไกลครับ อาจจะขึ้นไปชนแนวต้านที่ สองบาทหกสิบแปด แล้วก็ย่อตัวกลับลงมา ก็เป็นไปได้ทั้งสองแนวทาง หรือถ้าฟิตจัดจริงๆก็ สามบาทกับสี่ สตางค์ ชน ceiling ที่สองไปเลยก็พากันทำการบ้านดีๆครับ ถ้าใครเก็บหุ้นอยู่ที่บริเวณแนวรับต่ำๆนี่ก็ยิ้มได้แบบเต็มปากสบายใจเต็มที่ ยังไงหุ้นไม่หลุด หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์เป็นแน่ เนื่องจากงบไตรมาสที่สามก็ดี ไตรมาสที่สี่นี่ก็คาดว่าจะกำไรโตขึ้นอีกด้วย ถ้าหุ้นดีมี story แบบนี้ก็น่าเข้าไปลงทุนครับ แต่ถ้าจะให้ดีรอดูสถานการณ์ก่อน ถ้าหุ้นไม่กลับลงมาปิด gap ก็แสดงว่าจะมีแรงขึ้นไปต่อ แต่ถ้าหุ้นลงมาปิด gap แล้วก็ลงมาต่ำ ต่ำกว่า หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ลงมานี่ก็เป็นจุดซื้อที่ดีครับ ยิ่งลงมาลึกเท่าไหร่ก็คนซื้อก็จะได้หุ้นในราคาถูก เกรงอย่างเดียวว่าราคามันจะไม่ลงมาให้เก็บ พวกเราก็ทำการบ้านกันต่อไปครับ เดี๋ยวพักผ่อนกันอีกนิดหน่อย จะมาจัดหุ้นตัวที่สามเป็นหุ้นการบ้านในวันนี้ครับ ช่วงนี้จบหุ้น ITTHI ซึ่งเป็น part ที่สองไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ